กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้ทุกคนรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมารายงานทั้งในด้านของ WWE นะครับ aew แล้วก็มีข่าวของอดีตแชมป์ New Japan ด้วยนะครับยังไงวันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ข่าวแรกนะครับ WrestleMania 38 ที่จะจัดขึ้นในปีนี้นะครับอาจจะมีการจัดขึ้น 2 วัน มีรายงานว่า WrestleMania 38 นะครับจะจัดขึ้น 2 วัน โดยเป็นวันเสาร์ที่ 2 เมษายน และวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายนนะครับถึงแม้จะยังไม่มีการยืนยันใดๆเนี่ยแต่คาดว่าการจัด WrestleMania 38 จะเป็นโชว์ที่กลับมามีคนดูเต็มสนามอีกครั้งนะฮะโดยทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิด -19 ส่วนสถานที่ที่จะจัดขึ้นเนี่ยก็จะจัดขึ้นในสนามกีฬาอาร์ลิงตันเท็กซัสนะครับผมก็จะจัดอยู่ในช่วงเมษายนนะครับต้นเดือนเมษายนของบ้านเรานั่นเอง ข่าวต่อไปครับ WWE NXT คนที่จะมาดูแลบริหารจัดการต่างๆนะครับ WWE NXT นะครับรูปแบบใหม่นี้ยังคงอยู่ในการดูแลของ Triple H กับทีมของเขาเป็นส่วนมากนะครับแต่ว่า Vince McMahon เนี่ยก็จะอยู่ในการดูแลในส่วนของโปรดิวเซอร์นะครับการจัดรูปแบบรายการซะมากกว่าโดยไม่ได้เข้าไปยุ่งกับการฝึกซ้อมหรือสไตล์การปล้ำนะครับแต่จะเข้ามาดูในเรื่องอื่นๆแทนเช่นรูปแบบรายการมุมกล้องการตลาดต่างๆนะครับรวมทั้งการตัดสินใจใหญ่ๆอย่างพวกการถ่ายทอดสดหรือว่าการเซ็นนักมวยปล้ำคนต่างๆว่ากันว่า NXT แบบใหม่นี้นะครับจะพยายามกลับไปสู่ความรุ่งเรืองของ NXT ในช่วงปี 2015 ถึง 2018 ให้ได้ อย่างไรก็ตามนะครับหัวหอกหลักเนี่ยก็ยังคงเป็น Triple H Shawn Michaels William Regal Matt Bloom และทีมงานคนอื่นๆจากทีมบริหาร NXT เดิมนั่นเอง ข่าวต่อไปครับ WWE Japan ถูกยุบ แผนก WWE ในญี่ปุ่นนะครับมีประกาศยกเลิกแผนกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ตามรายงานของทางญี่ปุ่นนะครับโดยมีคนตั้งข้อสังเกตว่านักลงทุนทุกคนเนี่ยต่างถอนตัวออกจากกิจการของ WWE และสุดท้ายครับก็มีประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา เกมบิดนะครับรายงานว่าโชว์ของ WWE เนี่ยถูกยกเลิกทั้งหมด 3 โชว์นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2020 นะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น ถึงแม้ ID และเว็บไซต์ของ WWE เนี่ยจะยังสามารถใช้ได้อยู่ แต่ก็คาดว่าจะเป็นการใช้งานเพียงเพื่อสร้างคอนเทนต์แล้วก็กระจายข่าวของ WWE เท่านั้น ไม่ได้มีหน้าที่หลักเป็นสาขาย่อยของ WWE อีกต่อไปนะครับ ในช่วงปี 2020 เนี่ยมีข่าวลือว่า WWE จะจัดตั้งแบรนด์ NXT Japan ขึ้นมาเพื่อรองรับกลุ่มนักมวยปล้ำแล้วก็ลูกค้าในญี่ปุ่นนะครับ แต่ดูเหมือนแผนนี้เนี่ยจะต้องล้มเลิกออกไป ตามแผนกที่ถูกยุบ แต่ตอนนี้เนี่ย WWE มีแผนกใหม่นะครับที่เรียกว่า WWE International ที่ได้จัดตั้งขึ้นในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าแผนการของ NXT Japan เนี่ยจะได้เข้าไปอยู่ในแผนกนี้หรือไม่ ข่าวต่อมานะครับ Nia Jax และ Charlotte Flair ตีกันหลังฉาก WWE Producer แล้วก็ Hall of Fame อย่าง Devon Dudley นะครับ ได้พูดถึงแมตช์ของ Raw Women Champion Charlotte Flair กับ Nia Jax ในรายการ Table Talk Podcast Devon Dudley เนี่ยบอกว่าการต่อสู้บนเวทีเนี่ยดูร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีการโต้เถียงกันหลังเวที Devon Dudley บอกว่าทุกคนคงเห็นแล้วถึงความรุนแรงของ Charlotte Flair กับ Nia Jax ถึงขนาดที่มีรายงานว่าพวกเขาเนี่ยตีกันหลังฉากและมีเรื่องราวใหญ่โต ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีเหตุการณ์นั้นเลย มันมีข้อผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นบนเวที และพวกเธอก็จัดการมันอย่างที่ทุกคนได้เห็น และสุดท้ายพวกเธอก็จบแมตช์ลงได้ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นบนเวที ผมตรวจดูรายงานก็ไม่เห็นมีอะไรที่ผิดปกติ แต่อย่างที่ทุกคนเห็นใน Raw มันแย่พอสมควร แต่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ และแน่นอนทุกคนต้องผ่านมันไปให้ได้ ซึ่งเจ้าตัวของ Devon Dudley เนี่ยมองว่ามันน่าสนใจดีด้วยซ้ำที่จะให้พวกเธอทั้งสองคนเนี่ยมาเจอกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับ ข่าวต่อไปข่าวที่ 5 ครับ The Miz ฉลองครบรอบ 15 ปีของการเป็นซูเปอร์สตาร์ใน WWE WWE Superstar The Miz นะครับฉลองครบรอบ 15 ปี นับจากเปิดตัวเป็น Main Roster หรือว่านักมวยปล้ำหลักใน WWE นะครับ โดย The Miz เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในวันที่ 1 กันยายนปี 2006 ใน SmackDown และจบค่ำคืนนั้นด้วยชัยชนะของ The Miz The Miz เนี่ยโพสต์ลง IG นะครับเพื่อขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่สนับสนุนเขา The Miz บอกว่ารักและขอบคุณพวกคุณทุกคนมากที่สนับสนุนผมตั้งแต่วันแรก แต่รักมากก็เกลียดมากเช่นเดียวกัน ตลอดสายอาชีพของ The Miz นะครับเขาเป็นแชมป์ WWE 2 ครั้ง แชมป์ Intercontinental 8 ครั้ง แชมป์ WWE United States Champion 2 ครั้ง และแชมป์ Tag Team 8 ครั้ง และยังเป็นนักมวยปล้ำคนแรกนะครับที่ได้ Grand Slam Champion 2 สมัย ข่าวต่อมาครับ Braun Strowman กลับคืนสู่สังเวียน อดัมเชอร์นะครับหรือว่า Braun Strowman เนี่ยได้กลับมาปล้ำอีกครั้งหลังจากที่ถูกปล่อยตัวจาก WWE อดัมเชอร์เนี่ยได้หมดสัญญาห้ามปล้ำและกลายเป็นนักมวยปล้ำอิสระเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้นะครับและเจ้าตัวเนี่ยก็ประกาศว่าจะขึ้นปล้ำกับ EC3 ในอีเวนต์ Feed the Narrative 2 The Monster in Us All นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 1 ตุลาคมโดยใช้ชื่อในการปล้ำเปลี่ยนจาก Braun Strowman เป็นเชอร์นะครับโดยเชอร์เนี่ยโพสต์ใน Twitter ว่าถึงเวลาใช้ชีวิตของตัวเอง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความคาดหวังของคนอื่น จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวมาเล่นๆนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะใช้ชื่อว่าไททัน เป็นชื่อในวงการมวยปล้ำแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็เลือกที่จะใช้ชื่ออดัมเชอร์นะครับซึ่งหลังๆเนี่ย นักมวยปล้ำหลายๆคนก็ใช้ชื่อจริงของตัวเองมาในวงการมวยปล้ำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมข่าวต่อไปครับทุกคน แมตต์คาโดน่าครับบอกว่าเขาไม่เคยได้รับสัญญาเต็มเวลาจาก aew GWC World Champion Matt Cardona นะครับหรือว่า Zack Ryder ให้สัมภาษณ์ในรายการ Talk is Jericho Podcast นะครับ Jericho บอกว่าเขาเนี่ยดูยิ่งใหญ่เมื่อเทียบกับนักมวยปล้ำคนอื่นๆในสมาคม GCW แมตต์คาโดน่าเนี่ยบอกว่าในตอนที่ผมรินกาแฟใน aew เนี่ยมันทำให้คนคิดว่าผมเป็นนักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงมาก แต่จริงๆแล้วไม่เลยผมเป็นของผมอย่างนี้มาตั้งนานแล้วผมก็แค่ทำตัวให้ดูดีมีชื่อเสียงผมมีเพลงเปิดตัวเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำให้ตัวเองดูมีชื่อเสียงคุณก็จะกลายเป็นคนมีชื่อเสียงตอนนี้ผมเป็นเจ้านายตัวเองผมจะทำให้ตัวเองเป็นนักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงในทุกที่ที่ผมไป ในตอนที่ผมไปขึ้นปล้ำให้ aew เนี่ยมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม มีคนมากมายอยู่ที่นั่นอยู่แล้วและพวกเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากผมอีกผมไม่ได้รู้สึกแย่กับมันและผมไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเพราะผมอยากให้มันเป็นแบบนั้น พวกเขาไม่มีพื้นที่อีกแล้วใน aew การพูดคุยและตกลงธุรกิจมวยปล้ำทุกๆสัปดาห์เนี่ยมันเป็นความสนุกสำหรับผมแต่มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลา ไม่มีใครรู้ว่าเวลาที่เหมาะสมเนี่ยจะมาถึงตอนไหนในตอนที่ผมได้ขึ้นโชว์ใน aew และผมคิดว่าผมจะได้สัญญาแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นและคุณก็แค่ต้องไปต่อ ไม่ใช่ว่ามานั่งร้องไห้แล้วนั่งรอความหวังคุณต้องเดินไปข้างหน้าต่อก็แค่นั้น แมตต์คาโดน่าหรือแซคไรเดอร์นะครับเพิ่งจะได้แชมป์ GCW ไป ไม่นานมานี้นะครับพร้อมการที่ถูกคนในสมาคมเนี่ยโห่อย่างหนักนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยได้ขึ้นปล้ำใน aew 3-4 แมตช์นะฮะแล้วก็กลับออกมาปล้ำข้างนอกไม่ได้ปล้ำใน aew ต่อนะครับผมข่าวต่อไปครับแพ็กเลื่อนการปล้ำอีกครั้งแพ็กนะครับจะเจอกับอันดาเดรเอลอิโดโล ที่ถูกวางโปรแกรมให้เจอกันใน aew All Out นะครับ ถูกเลื่อนไปให้เจอกันใน aew Rampage แทนนะครับ ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับแฟนๆ ที่รอคอยแมตช์นี้นะ คือนี่น่าจะเป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุดของ Andrade ใน AEW นะครับ และการที่ทั้งสองคนจะขึ้นสังเวียนด้วยกันเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างน่าตื่นเต้นเลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยการเลื่อนแมตช์ครั้งนี้นะครับก็ยังเป็นครั้งที่ 2 ของแพ็กด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแพ็กเคยมีปัญหาการเดินทางในอดีต ด้วยข้อจำกัดของโควิด -19 ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ โดยใน aew All Out นะครับ Andrade เนี่ยจะต้องสู้กับนักมวยปล้ำคนใหม่แทน ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร ตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าแดเนียลไบรอันจะเปิดตัวใน aew All Out นะครับ มันเป็นไปได้หรือไม่ที่แดเนียลไบรอันเนี่ยจะกลายเป็นนักมวยปล้ำปริศนาที่สู้กับอันดาเดรแทน ก็ต้องมารอดูแล้วก็รอชมกันนะครับว่ามันจะเป็นแดเนียลไบรอันจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นนักมวยปล้ำคนอื่นแทนนะครับ ข่าวต่อมาครับ AEW อธิบายว่าทำไมแมตช์ของพวกเขาถึงจบลงในช่วงของพักเบรกโฆษณา ใน AEW Dynamite นะครับ Orange Cassidy เนี่ยเอาชนะแจ็คอีแวนด้วยการรวบกด ซึ่งอยู่ในช่วงโฆษณาทำให้เกิดคำถามต่างๆ มากมายครับ ทั้งนี้มีการคาดเดาว่าการจบแมตช์ระหว่างโฆษณาเนี่ยไม่ใช่ความผิดพลาด แต่เป็นการกระทำที่มีจุดประสงค์ การจบแมตช์ในช่วงโฆษณาเนี่ยเป็นการดึงดูดผู้ชมครับให้อยู่กับช่องมากขึ้น ซึ่งตัวแมตช์อาจจะเกิดอะไรขึ้นหรือจบลงเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยโคดี้โรดก็เคยพูดไว้ว่า ในช่วงโฆษณาเราทุ่มกันอย่างหนัก เราปล้ำกันอย่างเต็มที่ แน่นอนว่ามันผิดแปลกไปจากปกติ แต่มันคือการทำให้คนดูไม่เปลี่ยนช่องไปไหน เพราะถ้าพวกเขาเปลี่ยนช่องการต่อสู้มันอาจจะจบลง โดยที่พวกเขาไม่ทันได้ดูก็เป็นไปได้ เผื่อใครจะยังไม่รู้นะครับ โฆษณาของ AEW เนี่ยเป็นโฆษณาแบบครึ่งจอ คือเป็นโฆษณา 3 ส่วนนะครับ และเป็นมวยปล้ำ1ส่วนทำให้ถึงแม้จะมีโฆษณาเนี่ย แต่แฟนๆ ก็ยังคงสามารถดูมวยปล้ำได้ตลอดเวลานั่นเอง ข่าวต่อไปครับวิลออสเปย์ติดโควิด -19 วิลออสเปย์นะครับ อดีตแชมป์ IWGP World Heavyweight Champion หรือว่าแชมป์โลกของ New Japan นั่นเอง เขาเนี่ยจะต้องสละแชมป์นะครับ เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่คอ และเขาก็เพิ่งสามารถกลับมาปล้ำได้ไม่นานมานี้ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแชมป์ตัวจริงที่ไม่เคยเสียเข็มขัดนะครับ และจะกลับมาล่าเข็มขัดอีกครั้งหนึ่ง เขาวางแผนที่จะขึ้นปล้ำใน New Japan Strong ที่อเมริกานะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้าร่วม G1 Climax Tournament ที่ญี่ปุ่น ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเขามีคิวที่จะขึ้นปล้ำให้กับ Rev Pro แต่ว่าก็ต้องยกเลิกไป วิลออสเปย์บอกว่าข่าวลือทั้งหมดเป็นจริงครับ ผมติดโควิด และผมฉีดวัคซีนแล้ว ผมไม่เป็นไร ผมแค่ต้องพักอีก 10 วัน และจะกลับมาเป็นปกติ ผมหวังว่าทุกคนจะสบายดี ผมต้องขอโทษด้วยที่ไม่สามารถไปพบเจอทุกคนได้ใน Rev Pro แต่โชว์ยังคงเกิดขึ้น และมันจะมีอะไรเจ๋งๆ อีกมากมาย แค่มันไม่มีผมอยู่ที่นั่นเท่านั้นเอง ก็หวังว่าวิลออสเปย์จะหายดีในเร็ววันนะครับ หลังจากที่ได้แชมป์ก็บาดเจ็บ หลังจากที่หายบาดเจ็บก็ติดโควิด ถือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเลวร้ายสำหรับวิลออสเปย์เลยก็เป็นได้นะครับข่าวต่อไปครับ CM Punk บอกว่าถ้าคุณไม่คิดว่ามันคือการแข่งขันแสดงว่าคุณกำลังหลอกตัวเองอยู่ CM Punk ไปออกรายการนะครับ และถูกถามว่า aew กับ WWE เนี่ยแข่งขันกันอยู่จริง ๆ หรือไม่ CM Punk บอกว่าถ้าคุณถามพวกเขาเนี่ยพวกเขาจะบอกว่า aew ไม่ใช่คู่แข่งของพวกเขา ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีเพราะพวกเขามองข้ามไป แต่ถ้าคุณถามพวกเรา เราจะบอกว่าใช่ พวกเขาคือคู่แข่งของเรา แต่อย่างไรก็ตาม พวกเราโฟกัสไปสิ่งที่พวกเราทำ พวกเราโฟกัสไปกับแฟนๆ ที่อยู่ในตึก ที่พวกเขาจ่ายเงินเพื่อมาดูพวกเรา พวกเราไม่ได้สนใจอย่างอื่นอีก ผมรู้ว่า TNT เนี่ยสนใจเรื่องเรตติ้ง เพราะว่านั่นคือธุรกิจของเขา แต่ผมโฟกัสไปที่แฟนๆ มากกว่า และผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ธุรกิจของพวกเราเติบโตได้ ถ้าคุณเอาพวกเราไปเปรียบเทียบกับ WWE พวกเขาอยู่มาแล้ว 30 ปี ในขณะที่พวกเราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มได้แค่ 2 ปีเท่านั้น ผมรู้สึกว่ามวยปล้ำมันกลับมาน่าสนุกอีกครั้ง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือการแข่งขันอย่างแน่นอน ถ้าคุณบอกว่ามันไม่ใช่ คุณกำลังหลอกตัวเองอยู่ ข่าวต่อไปนะครับ CM Punk บอกว่าเขาอยากสู้กับ Daniel Bryan เร็วๆนี้ CM Punk ถูกถามนะครับว่าจะเป็นอย่างไรถ้าเขาจะต้องเจอกับ Daniel Bryan ใน aew CM Punk บอกว่าชายคนนั้นเนี่ยคือใครสักคนที่ทำให้ผมต้องดูมวยปล้ำตลอด เขาปล้ำได้สนุกมาก มันไม่เคยน่าเบื่อเลย และผมอยากที่จะสู้กับเขาสักครั้ง ผมอยากจะสู้กับเขาเร็วๆนี้ ชายผู้ที่เคยเป็นคู่เอกใน WrestleMania ตอนนี้เขาหายไปจากจอทีวีแล้วก็จริง แต่เขาจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ และผมคิดว่านี่คือสิ่งที่แฟนๆ อยากดู มีข่าวลืออย่างหนาหูนะครับว่า Daniel Bryan เนี่ยจะปรากฏตัวใน aew All Out ที่กำลังจะถึงนี้ ข่าวต่อไปนะครับทุกคน CM Punk ประกาศเลิกชก MMA มีรายงานจาก MMAfighting.com นะครับว่า CM Punk เนี่ยได้ retire หรือว่าเลิกชก MMA อย่างถาวรแล้ว มีรายงานว่า CM Punk เนี่ยแจ้งการตัดสินใจในการถอนตัวจาก UFC นะครับ เนื่องจากเขาไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้นจาก UFC มากถึง 6 ครั้งในปี 2020 ซึ่งการเลิกชกครั้งนี้เนี่ยไม่ได้สร้างความตกใจให้แก่แฟนๆ สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ CM Punk แพ้อย่างน่าอับอายในปี 2016 และ 2018 เนี่ย พังก็ไม่เคยกลับไปโผล่ใน UFC อีกเลยครับ แล้วก็กลับมาทำงานมวยปล้ำกับช่องของ Fox แทน ถึงแม้หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการแก้ไขสกอร์นะครับ การชกของพังให้กลายเป็นแพ้ 1 แล้วก็ไม่มีผลการตัดสินอีก 1 แต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นนะครับ CM Punk เคยพูดว่าเขาเนี่ยมีมูลค่าเหมือนบล็อกเลสเนอร์นะครับ ก็เลยอยากที่จะไปต่อยใน UFC เพื่อโชว์ศักยภาพของตัวเองนะครับ แต่ว่าก็พ่ายแพ้ มาถึง 2 ครั้ง แล้วก็เป็นการพ่ายแพ้ที่ไม่ได้สูสีกับนักสู้ของ UFC เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ตอนนี้ CM Punk ก็กลับมาสู่วงการมวยปล้ำอย่างเต็มตัวนะครับ แล้วก็ประกาศเลิกชก MMA อย่างเป็นที่เรียบร้อย ก็วันนี้นะครับมีข่าวมารายงานทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ บางข่าวอาจจะสั้นบ้างยาวบ้างยังไงต้องขออภัยนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ ใครอยากสนับสนุนก็สามารถสมัครสมาชิกได้ ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมข้อมูลต่างๆนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ ผมจะรีบเข้าไปตอบให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ